คอกวัวแตกหัก ฟาร์มโควิด โอเค เกิดไหนเนี่ยมันใหญ่ มันใหญ่ ฝั่งไหนวะข้างล่างเหรอ โอเค ผมเจอนกบิน สวัสดีครับอยู่ไหนเอ่ย เอามาสิดีๆแถวนี้เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ สายนี้ใส่ผมอีกแล้ว ผม ใครเอ่ย นี่ผมกำลังตามรอยเท้าใครครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ หัวเลยไปหน่อย โอเค ไม่ได้ สวัสดีครับคนใครเนี่ยคลาสัน โดน อ่ะฮะ อุ้ย เลยไปไหนละ สวัสดีครับขอดูดเลือดดูดเนื้อหน่อยนะ หิวเลือดหิวเนื้อว่ะไปไหนละ เสสวัสดีครับ มองหลังไม่มองหน้า ไปเลยครับขึ้นสู่ยอดเสาไปเลยเนาะ Let's go โอเค อยู่มันเล็กกันอันน่ะผมได้ยินเสียงนะ สวัสดีครับขอดูเลือดดูดเนื้อก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเวลาหายตัว หายตัวหายตัว สวัสดีครับ ไม่พงไม่พับอะไรทั้งสิ้นวิ่งฉีกเลยคนแบบนี้ โอเค พับกล้าพับผมจะกล้าทืบ เสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สิ่งนี้เขาเรียกว่าเทค โดน โอเค ไปครับขึ้นสู่ยอดเสาไปเลยเนาะ สวัสดีใครเอ่ย ขออนุญาตหายตัวนะครับ ปิ๊ง เส สวัสดีครับ ไปไหนละ <sighs> ออกมา อ้าวไม่ใช่ ออกมา โอเค ออกมาเองเลยมา นกบินอยู่ข้างหน้าโอเคครับแขวนเลยนะ สวัสดีครับ เส ขอดูเลือดดูดเนื้อหน่อยนะครับ หิวเลือดหิวเนื้อว่ะ ไปครับคุณเอส สวัสดีครับ พับเลยพับเลยแค่นั้น เอาจุด check spot ตึงๆเอา check spot ผมไม่มีไฟ โอเค ไปครับ ไปครับขึ้นสู่ยอดเสาไปเลยเนาะ โอเค อุ้ยทำอะไรกันอ่ะ ระเบิดตุ้มตาม ไม่โดน โอเคครับขอดูดเลือดดูดเนื้อหน่อยนะ มันสดชื่นและชื่นใจ ไม่โดน ว่าดับ ไปไหนเอ่ยโดดหน้าต่างโดดทันเปล่าโดดไม่ทัน มาครับ โอเค ไปครับขึ้นสู่ยอดเสากันดีกว่าเนาะ ระเบิดตุ้มตาม เดี๋ยวผมขอหายตัวก่อนนะ หายครับในเวลาหายตัว ตอนนี้ผมไม่มีเสียงหัวใจไม่มีไฟหน้าไม่มีอะไรทั้งนั้น แล้วผมก็จะไปหา Survival สวัสดีครับ ไม่มาเหรอ ไปอยู่ไหนกันนะ เฮ้ไปไหนกันหมดอ่ะ ไปไหนกันไปไหนกัน ทำไมไม่มีใครมาเลยอ่ะโอ้ผมเศร้าอ่ะ เขาหวาดระแวง หวาดระแวงไม่มีใครกล้ามาช่วยไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงไหน มีคนช่วยละ โอเค หวาดระแวง แล้วคือผมหายตัวอยู่ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ มองหน้าไม่มองหลังคนนี้โอเคไป แทงหลังมา โอ้ไม่มี ไปครับขึ้นสู่ยอดเสาไปเลยเนาะ ไม่มีเสียงหัวใจไม่ติดรู้ตัว ไม่มีใครสามารถหยุดผมได้ เอาเลยแล้ววิ่งเลย จด check spot ตึงๆ check spot ไปนะ ผมหายตัว โอเค อุ้ยไม่โดน โอเค ขอดูดเลือดดูดเนื้อหน่อยนะครับ โอเค ผมเห็นนะ ผมเห็นว่ามีคนปั่นเนาะ ขออนุญาตหายตัวนะครับ เมื่อกี้ไม่ติด โอเค อันนะ สวัสดีครับ เรียบร้อย ไป โอเค ไปครับ ขึ้นสู่ยอดเสาไปเลยเนาะ อุ้ยเสร็จทันด้วย เสร็จทันเสร็จทัน มาครับไปไหนเอ่ย เฮ้ย นึกว่าผีหลอก อยู่ดีๆก็ปิง โอเค ไปขึ้นสุญญเสาไปเลยเนาะ สวัสดีครับอยู่ไหนกันเอ่ย สวัสดีจ้าสวัสดีเจ้า เจ๋ มองหน้าไม่มองหลัง ตายาคมคม หรือว่ายังมีสติดี สวัสดีครับ เจ๋ ระวังนะอ้าว นี่นะ อันนี้เขาเรียกว่าใช้ปิงตีนะ โอเคแทงหลังมาลูก ไม่แทงหลังไม่รอดนะ ขึ้นสู่ยอดเสาไปเลย ไปครับ หวาดระแวง มันละหวาดระแวงไป หายตัว มันหวาดระแวงทุกครั้ง เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้มันมีตันตู้นี่เอง ไม่ได้ โอเค ขอดูเลือดดูดเนื้อหน่อยนะครับ ไปไหน ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ ขอหายตัวก่อนนะ สวัสดีครับ ทำไมชอบแอบตู้กันจังแล้วผิดตู้อีก ออกมามา ไปขึ้นสู่ยอดเสาไปเลย อ๋อ อยู่ใต้ดินสวัสดีครับ สวัสดีครับ มันหวาดระแวง ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับตายาก ไม่มีตายากก็เจอกันโลกหน้านะจ๊ะ ไป เนื้อแกก็ดูกินง่ายดีนี่นะ อร่อยเนื้อของชายหนุ่มสุดแสนอร่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
Festa do fim de semana.